ไปพี่น้อง ไปต่อครับ ไปป่าไม้เนาะครับเนาะ เบิดเลย
ไปป่าใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศกลางคืนเย็นๆหาหลอกกาดแมงขนน
ครับ
ไป ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตาเบิ่งตอนจบ สิเป็นตะหมานบ่เนาะ ไปเลย มาหอดป่าใหม่แล้วพี่น้อง กำลังจอดรถนะจ๊ะนะ ไปดุนน้ำกันเลยจ้ะ ป่านี่สิเป็นตะหมานบ่เนาะ
อันนั้น น้ำเกลือ น้ำเกลือนี่แหละพี่น้องพี่กายมาเอา
ขนุนมันนั่นเด้เด้นั่นเด้
เต็มเลยปีนี้ ใส่
อ่ะจับนะ ขนุนมัน
ไม่กินโนนมนพี่น้องนี่
ใช่
นี่ เห็นว่าพี่น้องเห็นว่านี่ เพิ่นสิมันมนดอกใบปีกเพิ่นสิมันมนดอก นะครับนี่มันเป็นไข่ได้นี่ครับทอง ทองขาวๆเหลืองๆนี่คือไข่นะครับ
หมุนไปนำหมดละมั้งพ่อใหญ่
นี่พี่น้อง พี่น้องนี่นี่ครับอยู่ต่ำๆนี่ได้เนี่ย โอ้เหี่ยเหี่ย
โอ้ตกแล้วตกแล้ว
ตก ตกหมดละตกหมดละซูนบ่ได้เลยพี่น้องใส่ละ
โดนหน่อยหนึ่งก็ล่วงฮะ
ซูนบ่ได้เลยอ่าอ่าเห็นเลย
โอ้
นี่ ใส่ละ นั่นเดี๋ยวเพิ่น
บ่แม่น
ใส่จะว่าพุ่นพุ่นใส่
ได้สองตัว คือเห็นสามตัวสี่ตัวไปใส่เบิด
มันมีมีสามตัว
อุ้ย
<laughs> ซูนมือใหม่หน่อยหนึ่งตกหายเลย
ไข่เต็มท้องนั่น
เออใครเต็มท้อง
อืมแมงบงดาด
มันบ่งแปมด้วยพี่น้องนี่
แมงบงดาดได้นี่
อันนี้คืออันตรายของ การเข้าป่าแมงบ่งแปม อ่า
แมงบงแปม
อ่าบ่แม่นแมงบ่งแปมแต่ว่าไอ้คนเพิ่นสิดาดดาดแขนเนาะครับเนาะ
เป็นดาดดาดแขน
คนแพ้ก็จะเป็นผู้พ้องเนาะครับเนาะ
มันก็เป็น
อันตรายเด้อพี่น้อง
ฟืมปางใหญ่
การเข้าป่าต้องสายตาดีๆ นะครับ
แมงขนุนมน
ไปไปหาต่อครับผม นี่ตัวนึงพี่น้อง เพิ่นแอบๆอยู่นี่ มันกินนู่นมน นี่อีกตัวหนึ่ง บ่หลายคือปีกายปีกายเอามาเป็น มาเอานี่มีมีทุกใบโลดพี่น้องเลย อืม
ฝนเยอะนี่ นี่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 
ใส่ อืมอืมกินนวลนวลตัวใหญ่พี่น้อง นี่ใส่อีกตัวหนึ่ง
ทางปลายนี่ คือตัว
นี่อีกตัวหนึ่ง มีแค่นี้บ่
สองตัว
นี่พี่น้องมันในของเฮา อุปกรณ์ใส่เฮา ปีกายเดี๋ยวผมจะใส่ท่อ พี วี ซี ขนาดใหญ่นะครับเนาะ มันก็เลยบ่ต้องปิดฝามันก็บ่ร่วง หาไปเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่าใบเริ่มแก่แล้วเนาะปีนี้ออกมาช้า บ่ฮู้ว่าอ่าเพิ่นออกนี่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 พี่น้องนี่นี่เจอแล้วอาจจะบ่ค่อยชัดเพราะว่าปีกมันจะมนๆ คนอีก
นู่นนู่นคน
เออเห็นอยู่ครับ อันนี้ตัวหนึ่งเนาะ
สามตัวนี่อีกตัวหนึ่งนี่สามตัวตัวนี้
นี่ตัวหนึ่ง
ไอ้ที่นู่นมนนี่ไข่ได้เห็นยังไข่เต็มท้องเลย
อืมแกงใส่บะหมี่ใหม่แซ่บพี่น้องพี่น้อง
แกงใส่หน่อไม้แซ่บดี
อืม
ไม่ใช่
ไปไปหาต่อจ้ะ
แล้วอันนั้นเขาจะจับเอง ในบางส่วน
นี่พี่น้องเจอแล้ว นี่จ้าคนจะแอบจะดอก สู้ในคอยกระตกเลยเด้บ่บ่ทันได้เห็นหยัง <laughs> นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ปีนี้ออกบ่บ่หลายปานใดเห็นบ่หลาย ปีกายนี่มีแทบทุกใบเลย เอากระบอก พี วี ซี ขนาดเอ่อ ท่อขาท่อขานี่เนาะครับเนาะ มาใส่จนหนักครับ มันหลายแห่ง ปีนี้บ่หลายปานใด หรือว่ามันน่าจะเลื่อยเลื่อยมาแล้ว เลื่อยช่วงเพิ่นออกมาแล้วเนาะ จังน้อยฝนตกมานี่ก็ มาเฮ็ดกับป่านี่แล้วครับพี่น้อง ป่านี่จะบ่รกปานใดนะครับเนาะจะหาง่ายแน่มันก็เห็นแล้ว นะครับ น่าจะเป็นป่าเดียวนี่แหละที่บ่รก นะครับ ส่วนป่าอื่นน่ะหญ้าหญ้าขึ้นหลาย หายากบ่บ่เอ่อต้องเคลียร์หาคักๆถึงจะเห็น ป่านี่บ่ค่อยได้เคลียร์ดอกครับ คือห่างแต่เนาะคือสิบ่ค่อยมีแล้วก็นี่ เด็กนำแน่ล่ะพี่น้องต้องออกมาแต่หัวค่ำเนาะหาแมงจีนูนเนาะ ออกมาตั้งแต่ช่วงอ่าประมาณหกโมงครึ่งถึง ทุ่มหนึ่งเนาะครับเนาะ คันดึกแล้วเพิ่นก็จะ กลับเข้ารูเพิ่นแล้วเนาะ พี่น้องขอจั๊กจั่นครับ นี่ใช่ละ ใช่ละจั๊กจั่น นี่นี่พี่น้องนี่ <laughs> มันสะท้อนสะท้อนแสงนะครับเนาะ เอ้า จับว่าท่านซ้ำ โอ้ยคุณเอามามามาต่อยนั่นน่ะ อย่างนี้ทำใหม่ๆเนี่ย เออ นั่นจั๊กจั่นพี่น้องนั่นน่ะเห็นว่าเนี่ยบนไฟไฟนะ
มันบินนี่เขาบิน
นี่ได้แล้วพี่น้อง
มาท่านบินซี่เดี๋ยว
จักรจันทร์ มาจับจับจับ
จั๊กจั่นยามกลางคืน ปีเพิ่นออก
ต้องเด็ดปีกออกนะครับนะมาสั่นเพิ่นบิน
มันสิบิน ไป
ไอพี่นี่พี่น้อง นี่คือกกเต่านะครับนะ คล้ายๆจะใบบนดีคล้ายใบติ๋วนะครับนี่นี่มันจะเป็นแมงกินนุ่นเต็มครับ เห็นไหมครับแมงกินนุ่นหน่อย
โอ้ดิ นี่สองตัวแมงจีนูนแดงสองตัว
นะครับ ใช้แมงกินนุ่นแดง
นี่ สองตัว
คุณครับเดี๋ยวเดี๋ยว คุณครับพี่น้อง
เห็นปะ
เดี๋ยวได้ให้พี่น้องมันกันมันจำต่ำเนี่ย
เห็นปะ มาตามๆมาเห็นมือใกล้ๆซูมมือใกล้ๆนี่นี่นี่เห็นปะ
อ่า อ่า จะเห็นบ่เห็นเนาะเห็นแล้วละอ่ะ
เห็นปะเห็นปะ
เอาต่อยเลย
ตกถือปะล่ะ
อ่ะ คนทั้งทั้งอีกตัวหนึ่ง
ตกแล้วบ่
ตกแล้วตกแล้ว น่า
อ่า เห็นเบิ่งดู
นี่ครับใบเต่านี่ ใบเต่านี่แมงกินนุ่นแมงกินนุ่นมันจะมักเนี่ย เอาเอาบานนี้ก็ต่อยต่อยแมงกินนุ่นหน่อย
เห็นมันกินนั่น
นี่ ในในใบเต่านี่ร้ายเลย ตัวนี้น้อยแมงกินนุ่นหน่อยพี่น้อง จักได้บ่ได้ อืมเอา
ได้บ่ได้ โอ้
อืมอืมได้อยู่มีตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวบักง่ายหนึ่ง ไม่ได้นั่นหน่อยนี่ ไม่มีบ่หลาย มดกัดมันไม่จะตกสิ
ใส่ตัวต่ำ
สองตัวนี่
ใส่ตัวต่ำเออ
สองตัวเลยพี่น้อง
พี่น้อง
กบอ่ะ
มันจะไฟไฟมันถือไฟเงินเนี่ยมาเห็นเนาะ
โอ้โอ้ โอ้ให้ให้ให้ลง
หนึ่งตัวหนึ่งพี่น้อง สามตัวสี่ตัว
ตัวที่สอง
คนตัวหนึ่งคนตัวห่นึ่งตัวหน่อย
นี ไป
คนตัวหนึ่ง อ่า
โอ้ยถือไฟ อ่ะจุ๊บ
จะฟ้องมันจะก็สิจับไว้ให้ อืม
โอ้หมันละพี่น้องเอ้ยมันมีตัวใหญ่แม่งขนุนแข็งแล้วเนาะฝนตกห่ำเหรอ บักไล่หนึ่ง
มันกินนุ่นหน่อยมันลง
พอ
เอาไว้ให้แล้วกัน
พอให้
ไปไปหาต่อครับ เป็นพ่อกุ๊กเต่านี่คือมีเปอร์เซ็นต์ใดสูงครับเพราะว่า เพิ่นจะมักมักกินใบเต่านะครับเนาะ
ลงได้บ่ล่ะ
บ่ได้ก็ตกอยู่แถวนี้แหละ
เห็นเด้อ เห็นแล้วบ่
ยังว่าทันลนอยู่
มา ลงมาได้
ลงลงแล้วพี่น้อง
เป็นไง
อืม อ่ะ นี่พี่น้องอยู่ต่ำ
<laughs> ตาม
นี่เด้อนี่นี่พื้นเด้อครับเด้อ
ต้น
นี่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งอ่ะจับเอาเนี่ย
โอ้คือบ่อยู่หลายๆเนี่ยเนาะคือมาอยู่เป็น
มาเด็กว่าจักแล้ว
คนเดียว ไม่มีหมู่มีพวกหรอก
มาเด็กมาเด็กน้ำแน่นแหละ
สองตัว
สองตัวติดกันเลยป่ะ
สองตัว
อืมมันก็นวลมน
มันก็นอนมน
อืม
อยากได้หลายๆมันก็นอนมนเพราะว่ามันไข่เด้
อืมแกงแซ่บ
แกงแสบดิ
แกงใส่หน่อไม้แซ่บแซ่บเลยพี่น้องไม่กินนน ตัวหนึ่งพี่น้องตัวใหญ่ อุปกรณ์อุปกรณ์นำมาเฮ็ดตรงก็คือล่มเก่านะครับ ผ้าล่มผ้าผ้าล่มเก่า นะครับ
อารมณ์ที่ทิมแล้ว
อืม พอบ่ เอ้ย
เอาบ่ถือสามรอบ
<laughs> ข่อยยังบ่ทันเห็นมีกินนู่นอยู่
คือมันเป็นตามีนี่แหละ โอ้โอ้ โอ้
นี่พี่น้อง
ลักษณะ เออ
มาพอใบตูมเนาะครับเนาะใบตูมกินกับลาบงัวกินกับ
ใบตูมธรรมชาติ
อ่าก้อยงัว
กินกับลาบห่อ
ครับกินกับลาบหยังก็ได้ก็แซ่บคือกันกินกับป่นก็แซ่บคือกัน
กับลาบกับก้อย
อืมหอมดี แม่นบ่ล่ะ ว่าแม่นละใบบักตูมสุดยอดแล้วนี่
บ่แม่นมันสิไข่หยัง
อืม ใบตูมเนาะครับแต่เก่าหั่น
ไปไว้
หน่วยเพิ่นนี่มันสิเป็นยางเนาะครับนะแล้วก็
ก้อยเฮ็ด
เอายางหน่วยเพิ่นไปติดกระดาษวาวเนาะครับหน่วยก็ไปต้มกินหวานไอ้หอมดี
แต่ข้าวตะกี้คอยเอาหมากมันน่ะละ
นะ
อันหมากมันละข้าวเลี่ยนเนาะสมดขาดเนี่ยเอาไปแปะสมดหนังสือไว้
อืม เหนียวดีขึ้นอย่างนี้
ไปเถอะ
พี่น้องใบตูม กินกับลาบกับก้อยกินกับป่นก็แซ่บนะครับเนาะ เข้าป่า บ่คิดว่าสิมาพ้อเพิ่นดอกเพราะว่าย่างหลายปีแล้วบ่บ่ได้สังเกตจักเทื่อเฮาก็มาพ้อ ไปไปต่อครับพี่น้อง เอามาหาแมงจีนูน เก็บหยังเก็บใบเต้า
ไปกะ
เก็บยอดเต้า ไปกินน้ำแกงหน่อไม้พี่น้อง
ไปกินแกงหน่อไม้
อืม เสี่ยวมันๆเนาะรสชาติเสี่ยวมันๆ อืม
นี่ใบเต่าขาว
ใบเต้าขาว มันก็มีใบเต้าก็มีแต่ใบเต้าขาวตัว
ขาวแดง แดง
นะครับ
ก็มี
มาหาแมงจีนูนได้ฮอดไอ้
ได้ทุกอย่างได้พักนั่งอ่างหยาไปกิน
ได้ฮอดใบเต้ายอดเต้าแล้วก็ ผักยังก็
เบิ่งเฮ็ดนี่นี่จ้ะ
ใบยังก็ยอดผักไอ้ยังก็
ใบตูม
ยอดผักตูม
ใบตูม
ยอดใบตูม ไปกินกับ แกงหน่อไม้กินแซ่บเด้เคยกินอยู่ นะครับหมองมาเอาเห็ดเมื่อวานนี่แหละครับ
เบิ่งเฮ็ดจ้ะ
มาเอาเห็ดกองเมื่อวานมันห้าพันดอกอีกเนาะ
ให้เพิ่นออก
โอ้หมดเต็มเลย จะว่างไว้ก่อนวะ
หาเพิ่นโพดอกเนาะ
เบ็ดตะหมุก บ่โคแล้ว มันบ่มีฝนลงมามันแห้ง ฝนมันตกมาเทื่อนึงแล้วเช้านี่ก็คือแห้งโลด เพราะมันยังไม่มันยังบ่ทันอันนี้เนาะ ยังบ่ทันได้ สุก นี่พี่น้อง เข้าป่าต้องระวังเด้อนี่ แมงบงขน นี่ นี่ครับแมงบงขนมันดาดเด้อพี่น้อง คันยำๆๆคนแพ้เนาะเห็นบ่ครับ คนแพ้ก็แพ้จนว่าเด้ เกาจนเปื่อยแล้วคน แต่ว่าผมนี่แพ้แพ้หมูบงแป้มนะครับ คล้ายๆลักษณะคล้ายๆกันแต่ขนเพิ่นสิ บ่อันแนวนี้ ตอนนั้นโอ้ยเกาจนเปื่อยจนหนังเปื่อย อ่ะมาดีก็มาฮอดรถแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ใบ ใบตูมยอดใบตูมแล้วก็ใบเต้าเนาะยอดเต้านี่กินกับแกงหน่อไม้แซ่บ
อ่า เบิ่งสิเปิดให้เบิ่ง
แล้วก็ได้แมงจีนูนนะครับเนาะ
เปิดให้พี่น้องเบิ่ง มานี่
ระวัง
คือบอกค่อย โอ้ย เห็นไรอยู่ เห็นไหม
โอ้หลายหลายพี่น้องหลาย
มีแต่ตัวใหญ่
โอเค โอเคปิดเลยปิดเลย
ครับ
ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่น้องที่มารับชมคลิปของชล คนบ้านดอยนะครับเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และ ฝากกดติดตาม คลิปต่อๆไปของชล คนบ้านดอยด้วยนะครับเด้อ จะได้เป็นกำลังแรงใจให้ชล ทำคลิป ให้พี่น้องในเมืองต่อไปเรื่อยๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆด้วยครับ สวัสดีครับ